ค่ะ อันนี้คืองานสวยมาก สีเขาจะเป็นมีครีมนะคะ ครีมโอรสแล้วก็เทานะคะ เป็นครีมโอรสเทานะคะสำหรับรุ่นนี้ทำถึงไซส์ 46 นะคะ มี 46 นะคะ ใหญ่สุด 38 40 42 44 และ 46 ตอนนี้มีครบไซส์นะสำหรับ 2 สีนี้นะคะ ตอนนี้มีครบไซส์นะคะ 2 สีนี้ พร้อมส่ง นะคะ อันนี้ออกโทนฟ้านะคะ ฟ้าเขียวแล้วก็ครีมนะคะ ฟ้าเขียวแล้วก็ครีมค่ะ รหัสงองูรอเรือ 7 นะคะ งองูรอเรือ 7 ค่ะ สีโทนฟ้านะคะ เป็นฟ้าเขียวครีมนะคะ แล้วก็ครีมเทาโอรส ลายเรียกโทนเทา เป็นงาน two-tone นะคะ คอวีคอบัวขอโทษค่ะ งานคอบัวนะคะ ตัวคอปกนะคะ เขาจะเป็นปกบัวแบบนี้เลยนะคะ ผู้ใหญ่ใส่จะสวยมากรุ่นนี้นะคะ งองูรอเรือ 7 นะคะ 1,800 บาทค่ะสำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้ 1,800 บาทนะคะ รหัสที่ 7 แล้ว